ทุกคนนะคะ วันนี้อยู่กับจิ๊จ๊ะในช่องจิ๊จ๊ะพาปั่นนะ เอ้ยยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และเป็นกำลังใจให้จิ๊จ๊ะกันด้วยนะคำเตือนสำหรับเด็กๆอายุต่ำกว่าสิบแปดปี และผู้ที่มีภาระทางการเงิน ไม่แนะนำให้ทำตามกันนะจ๊ะ มาวันนี้มาอยู่กับจิ๊จ๊ะในเกม Fortune Ox นะ หรือว่าพี่วัวนั่นเองเออมามาเรามาในทุนสองร้อยแปดสิบบาทนะวันนี้นะเออมาดูสิว่าวันนี้พี่วัวจะแจกเราเท่าไหร่ ไปเบ็ดห้าบาทไปก่อนแล้วกันไปก่อนเลยสิบหมุนมาดูซิว่าวันนี้เดือดไหม เออพี่วัวเขามาแบบเดือดไหม อุ้ยโอ้โหแต่จีจ้ามาพร้อมโบนัสไทม์นะใครอยากลองใช้โบนัสไทม์ของจีจ้าก็ไปที่คอมเมนต์ปักหมุดใต้คลิปได้เลยนะจ๊ะ มา เฮ้ยเอา มาแบบนี้เฉยเลย โอ้โหมา สองร้อยห้าสิบเอ็ดบาท โอ้โหลุ้นว่ามามาเฉยเออมาเท่าไหร่ก็ไหลมาจ้า
六六六
เฮ้ยเอา โอ้โหอ่างเปาปะล่ะอ่างเปาปะล่ะโบ๊ะเขาให้เรียบร้อยแบบนี้ โอ้โหเสียดายนะ ห้าร้อยบาทโอ้โหเสียดาย เวลาเห็นช็อตคูณสิบเข้าแบบนี้ก็เสียดายเออถ้า bet เยอะกว่านี้ก็ปังไม่ไหวไปเลย ทีนี้เรามาใน bet น้อย
牛财旺盛
เรามาทุนน้อยนะเราก็ใส่ไปใส่ไปเรื่อยๆเฮ้ยเอา โอ้โหสิบหมุนแรกนะ โอ้โหมาเรียบร้อยอย่างนี้ โอ้โหมาอ่างเปามาสองรอบ โอ้โหบ้าบอ มา โอ้โหจัดหนักจัดเต็มไปเลย มา bet ห้าสิบไปเลยโอ้โหวัดไปเลยนะ สามสิบหมุนมาดูซิว่ายังมาอยู่ไหม แต่บอกเลยว่าตระกูลฟอร์จูนเนี่ยโอ้โหเวลาเขาเข้าทีก็จัดหนักจัดเต็มนะบอกก่อนนะ เออใครอยากลองใช้โบนัสไทม์ก็ไปเลย
六六六
โอ้โหปังๆอย่างนี้ไม่ลองไม่รู้นะจ๊ะ
太秀了
เรามาดูสิว่ารอบนี้จะไหล
牛进百倍
เท่าไหร่ หรือว่าหมดวันนี้ก็ไม่รู้ เออ
赚
แต่ก็ยังไหลมาอยู่นะ
牛财旺盛
ดูว่าเรามาไม่ทาง นี่เราเอา bet ห้าสิบบาทอะสามสิบหมุนมันพันห้า
六六六
เออเราก็เอาทุนที่เมื่อกี้โอ้โหที่บวกกำไรมาแล้วเนี่ย วัดไปเลย โอ้โหจะชนะ
牛进百倍
โอ้แล้วเราจะไงดี
太秀了
อยากจะจะถอยกลับลงฟอร์จูนเปล่าก็ไม่รู้โอ้โหดูสามสิบหมุน หรือว่าไม่ได้ไม่เสียไม่ได้ไม่เสียเอา โอ้โห เราไม่ไปเราไม่ไป เราไม่ไป มา ขออีกสักที โอ้โหดันไม่ไปหรอ มาไปสิบหมุน โอ้โหดูดิ ไม่เหงาหาวนอนมาก ดูดิ ดูสิบอะโอ้โหเอาเอาเอา เอา เออเอา โอ้โหมาแต่ทองมาก็ยังดีเออเอา โอ้โหเมื่อกี้นะสามสิบหมุน เท่าทุนเออหมุนละสามสิบบาทมาช็อตนี้ยังได้มาอยู่ โอ้
太秀了
หรือว่าจะได้เท่านี้ก็ไม่รู้
牛气冲天！
เออเอามาแล้ว โอ้ถ้าออกหน้านี้นี่คือสุดจัดเลยนะ หน้าไหนก่อน ส้มส้ม ส้มหยุดหรือเปล่าอุ้ยเอาส้มมา หน้าไหนก็ได้ตอนเนี้ยเออไม่เรื่องมากเลยโอ้โหสองพันห้าร้อยบาท โอ้โหนี่คิดว่าแบบจะไม่ได้แล้วนะ เออ
赞
เอาก็ยังมาอยู่เอา เท้าไหลก็ไหลมาเลยจ้า คือแบบอยากได้ช็อตสวยๆจากช็อตนะคือ แต่ก็ยากนะวันนี้นะ มา ไป bet ร้อยไปสิบหมุน จะไม่มาอะไรก็ไม่รู้ เอามาโอ้โหดิหวังทองเอาก็ได้ทั้งนั้นอ่ะเออสามพันโอ้โหไม่ต้องคูณสิบก็ได้แต่ทองมาบ่อยๆนะ เออมา
六六六
โอ้โห
太秀了
คือเงียบเหงาไปเลยอ่ะ
赞
เออเอาโอ้ กระโดดก็ไม่กระโดดแม่งขี้เกียจไม่ไหวดูพี่วัวแม่งขี้เกียจไม่ไหวเอา
六六六牛财旺盛
ได้แบบนิดๆหน่อยๆนิดๆหน่อยๆนะ มา เบสสองร้อย มาสิบ สองพันวัดไปเลย สิบหมุนนี้นะเบสสองร้อยจะเป็นยังไง เอามานี่เห็นไหม ทำไมกระตุกนี้สี่ห้า ทำไมไม่ได้บอกตรงนี้อยากได้คูณสิบอะแต่แบบว่า
太秀了
เออ ช็อตไหนก็ต้องเอาไปก่อนตอนนี้โอ้โหไม่มาเลยอะ พี่วัวก็ไม่กระโดดเลย ขึ้นไหม
赞
ดูดิ พี่วัวไม่ขึ้น โอ้ย ทำไมไม่กระโดด กระโดดเตี่ยวไหม ไม่กระโดด มา เราก็เรียกว่าตะแบงไปดิ เอออ่ะมา ตะแบง
牛气冲天
เออนั่น โอ้โหมาตะแบงที่อย่างนี้สุด ก็ยังบวกอยู่นะเฮ้ยก็ยังบวกอยู่นะใครอยากนะคะโบนัสไทม์ของจีจาก็ไปคอมเมนต์ปักหมุดใต้คลิปได้เลยนะจ๊ะโอ้บอกเลยว่าโบนัสไทม์ที่นี่เขาการันตีแปดสิบเปอร์เซ็นต์แตกแน่นอนนะ โอ้โห ยังไม่แย่ยังไม่แย่ โอ้ โหคูณสิบก็ไม่ได้ เจ็ดพันห้าร้อยบาทก็ยังดีกว่าไม่ได้นะแต่จริงๆคือแบบคูณฟอร์จูนนี่คือ แต่ละดอกก็คือคุ้มแล้วเออมา
牛劲百倍。
ไหนดูเซ ดูเซ
六六六！
เอามา โอ้โหขอคูณสิบเลยเหอะ เอาเออ เรียบร้อยแบบนี้ โอ้มารอจังหวะชื่นใจแบบนี้มานานแล้วเนี่ยสามหมื่นบาทโอ้โห วันนี้คือแจกยากแจกเย็นมาก เออถือว่าแบบ
太秀了
โอ้มาน้อยแต่มานะวันนี้ ประมาณนั้น มาเบสสี่ร้อย ไปเลยสิบหมุนค่อยๆคูณค่อยๆไปเอออย่าไปรีบรอไม่ต้องหรอกเดี๋ยวพี่บวกมาไปเบิร์ด โอ้สองหมื่นสามร้อยหกสิบเอา โอ้โหเวลาจะมาก็มาเฉยเอา เมื่อกี้ยังไม่ได้มองอ๋อวายเออ
六六六！
โอ้โห
太秀了！
เอาไปดิเออถ้าบวกทุกดอกอย่างนี้ก็โอเคอยู่
牛气冲天！
เฮ้ย เอาเรียบร้อยกระโดดขึ้นไปที่สามหมื่นบาท มา โอ้โห ไม่ไหวบอกเลย เฮ้ยเอามาจริงเท่าไหร่ สามหมื่นหกพันบาทนี่โอ้โหยังไม่เต็มแผงนะนี่ขาดอีกตั้งแถวนึงโอ้โห สุดจัด เฮ้ย เออขาดตัวหนึ่งไม่ได้ขาดแถวหนึ่ง ขาดตัวหนึ่ง เอา โอ้โหเวลาจะมาก็มานะมาไหมเออโอ้โหเรียบร้อย ดูทรงแล้วไม่น่าพลาดไง เฮ้ยโอ้โหเขาครึ่งติดแล้วนะเขาครึ่งติดแล้วนะเออพี่บัวเขามาแล้วนะ เออมา มา โอ้โหไม่จะมา มาเบ็ดห้าร้อยพอแล้วสิบหมุนนี้พอเลยเฮ้ยโอ้โหบวกยากบวกเย็นขนาดนี้เสียงนานจริงๆนี่ห้าพันแล้วนะ
六六六！
รอครึ่งห้าพัน ดูสิว่าห้าพันนี้ใกล้เคียงกับเท้าอะไร บอกแล้วว่าโบนัสทำที่นี่นะยังไงก็บวกเออแต่แค่รอ จังหวะ
六了，
โอ้โหวันนี้ถึงแม้ว่าจะมาน้อยเอ้ยมาช้าแต่ก็มานะจ๊ะ
这
เออเวลามามาเป็นมาติดๆเลย เอาพอนะเออไม่มาก็ไม่เอาแล้วโอ้โห ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้จิ๊จ๊ะกันด้วยนะโอ้โหปังไม่ไหวนะเออเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบาย